เอาละครับผู้ที่สิมาพ่อกับพี่น้องต่อไปอีก อดีตคนผู้นี้กับธรรมดา เป็นหนึ่งใน15คนที่กกต.หรือศาลรัฐธรรมนูญ9คน เขาหาว่าพรรคก้าวพรรคอนาคตในมันจ้าโพด เก่งโพด เว้าหยังก็ตำเขาตึกตึกเขาก็เลยปล่อยไว้บ่ได้ ยุบเอาซะ มีผลให้ท่านผู้นี้ นะครับถูกตัดสินไปนำแต่มื้อนี้ได้หัวใจที่พองโตและบ่ยำย่อมจากคำตัดสินที่บ่เป็นธรรม เล่าก็เลยผันตัวเองขึ้นมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงอีกหนึ่งคนและทำงานควบคู่กับธนาธรมาในนามคณะของก้าวหน้าวันนี้อีกหนึ่งลมใต้ปีกที่จะมาผลักดันทั้ง10เขตของอุบลเข้าสู่สภาปรบมือดังๆต้อนรับอาจารย์ไกลก้อง ไวทยากร
พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่รักครับ มีลุง มีเรา ชัดเจนนะครับพรรคก้าวไกล พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่รักครับขออนุญาตแนะนำตัวอีกสักครั้งนะครับผมชื่อไกลก้อง ไวทยการ เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคอนาคตใหม่ ตอนนี้ผันตัวมาเป็นผู้ช่วยหาเสียง ของพรรคก้าวไกล เพื่อให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปครับ พี่น้องครับ สิ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้พี่น้องฟัง วันนี้ พี่น้องคงได้หนังสือพิมพ์พรรคก้าวไกลแล้วใช่ไหมครับ หนังสือพิมพ์พรรคก้าวไกลนอกจากจะมีเนื้อหาน่าอ่านแล้ว ยังมีของเล่นให้พี่น้องได้เล่นอีกพี่น้องเห็นมุมขวามือด้านล่างเป็น QR code ใช่ไหมครับ ลองเอามือถือส่องแล้วไปส่องที่หนังสือพิมพ์ ก็จะเห็นคุณพิธาออกมาพูดกับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่พรรคก้าวไกล ตั้งใจที่จะทำให้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับการเมืองไทยครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คืออีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ เพื่อนที่ยังทำงานเป็นสส อยู่ในรัฐสภาไปตั้งพรรคก้าวไกล คุณธนาธร อาจารย์ปิยบุตร คุณช่อพรรณิกา ครูจุ้ย และผมมาทำงานคณะก้าวหน้า คณะก้าวหน้าทำสองอย่างครับ คณะก้าวหน้าหนึ่งปักธงเรื่องแนวคิดประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ดังนั้นวันนี้เราเห็นชัดแล้วว่าแนวคิด ประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม เกิดขึ้นแล้วกับ พรรคก้าวไกลกับพี่น้องชาวอุบลราชธานี อย่างที่สองคือเราทำงานเรื่องท้องถิ่นครับพี่น้อง งานท้องถิ่นนะครับ เราทำหลายเรื่องหนึ่งนะครับเราทำเรื่องน้ำประปาดื่มได้ พี่น้องคงเคยได้ยินนะครับ เทศบาลตำบลอาจสามารถ เราได้น้ำประปาดื่มได้ วันนี้พรรคก้าวไกลจะเอานโยบายนี้นะครับ ไปทำให้น้ำประปาทั่วประเทศไทยสามารถดื่มได้ โดย100 วัน เราจะเสนอกฎหมายน้ำประปาดื่มได้เข้าสภาทันทีครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราทำนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพครับพี่น้อง ที่ตำบลหนองแคน อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับนั่งรถไป3 ชั่วโมงจากนี้ ที่นั่น ประชาชนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจ ไม่ต้องเดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับ ที่นั่นเรามีเครื่องที่เรียกว่า telemedicine ภาษาไทยเรียกว่าเครื่องแพทย์ทางไกล ไปตั้งอยู่ในศูนย์ตรวจสุขภาพชุมชนทั้ง7หมู่บ้านครับ เครื่องสุขภาพตรวจสุขภาพทางไกลนี้เวลาพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาก็จะมีอสม.วัดความดัน วัดน้ำตาลในเลือดวัดชีพจรวัดค่าออกซิเจน จากนั้นเนี่ยก็ส่งไปให้คุณหมอที่โรงพยาบาลดงหลวงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เปิดหน้าจอวิดีโอหาคุณหมอคุณหมอดูแล้ว สุขภาพยังดีกินยาตัวเดิมได้สั่งยาให้อสม.จ่ายยาไม่ต้องไปเข้าคิวตั้งแต่ตี 4 ที่ 5ไม่ต้องไปแน่นโรงพยาบาลอีกแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เราทำให้ พี่น้องประชาชนที่ อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารสิ่งนี้ก็กลายเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลต่อไปครับพี่น้องเราจะทำ telemed ทั่วประเทศครับต่อจากนี้ไปหาหมอไม่ต้องไปโรงพยาบาลไปหาที่ศูนย์สุขภาพชุมชนใกล้บ้านแล้วก็วิดีโอคอลแล้วก็รับยาไปถึงบ้านเลยครับ นี่คือสิ่งที่เราทำให้ทำแล้วพูดไม่ใช่พูดแล้วทำนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ เราทำจากท้องถิ่นวันนี้ขับเคลื่อนเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกล ท้องถิ่นสำคัญอย่างไรครับพี่น้องครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มาอยู่กับชาวอุบลกี่ปีแล้วย้ายไปที่อื่นครับทราบไหมครับ ปีเดียวนะครับ ปีเดียวอุบลราชธานีเป็นจังหวัดใหญ่โชคดีหน่อยนะครับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมาแล้วก็ยังไม่ปลดเกษียณบางจังหวัดได้ผู้ว่าใกล้หมดอายุ มาปลดเกษียณมาปีเดียวมา6 เดือนปลดเกษียณไปต้องเปลี่ยนคนใหม่ครับ พี่น้องครับนโยบายของพรรคก้าวไกลคือเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัดครับ ดีไหมครับพี่น้องที่จะมีผู้ว่าที่ชาวอุบลเลือกมากับมือดีไหมครับ ครับ นี่คือการกระจายอำนาจเราเคยเสนอ กฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของการกระจายอำนาจ ไปเมื่อสมัยพรรคก้าวไกลนะครับพี่น้อง เรียกกฎหมายนี้ว่าปลดล็อกท้องถิ่น กฎหมายนี้นะครับ ไม่ผ่านครับในสมัยรัฐบาลที่แล้ว ดังนั้นเมื่อเลือกตั้งเสร็จภายใน100 วัน เราจะเสนอกฎหมายกระจายอำนาจปลดล็อกท้องถิ่นอีกครั้งครับพี่น้อง ให้พี่น้อง ได้เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเอง ไม่ใช่แค่คนกรุงเทพมหานครเท่านั้นที่มีสิทธิ์เลือกผู้ว่าราชการจังหวัด คนอุบลราชธานีก็มีสิทธิ์เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดเช่นกันใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้น พรรคก้าวไกลมี300นโยบายครับ300นโยบายมีโรดแมพเรียบร้อยแล้ว100 วันเราจะทำอะไร 1 100 วันเราจะเสนอการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ100 วันเราจะเปิดข้อมูลภาครัฐพี่น้องครับต่อไปพี่น้องอยากได้ข้อมูลอะไรจากรัฐบาลจากราชการเราจะเปิดทุกอย่างให้ เรื่องที่3เราเตรียมกฎหมาย40 ฉบับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหาร สุราก้าวหน้า สมรสเท่าเทียม ปฏิรูปที่ดินเพื่อประชาชน พี่น้องครับทราบไหมครับ พี่น้องที่มา ใครถือสิทธิ์สปก.อยู่บ้างครับ อยู่ในเมืองอาจจะไม่มากนะครับแต่พอออกไปนอกเมืองปัญหาที่ดินเป็นปัญหาใหญ่มาก พี่น้องที่ซื้อสิทธิ์สปก.จะขายก็ไม่ได้ขายก็ได้ราคาตกต่ำ หรือว่าจะไปจำนองธกส.เขาก็ให้เงินจำนองครึ่งหนึ่ง พรรคก้าวไกลเล็งเห็นปัญหานี้ครับ เราจึงทำเรื่องของปฏิรูปที่ดิน เปลี่ยนสปก.ให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อพี่น้องจะได้มีทุนที่จะไปทำกินไปใช้หนี้สินต่างๆนี่คือเรื่องหนึ่ง ที่เราตั้งใจทำ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องในเมือง เป็นไงบ้างครับการค้าการขาย เปิดร้านลูกค้าเยอะไหมครับ เรื่องหนึ่งที่เราจะทำเรียกว่าหวย SME เรื่องนี้ส่งเสริมให้คน ประชาชนพี่น้องมาอุดหนุนกันเองกับร้าน SME กับร้านที่อยู่ในตลาดต่างๆ หวย SME ก็คือ เมื่อซื้อของร้านเล็กๆครบ500 บาท ก็ได้ฉลากไป1ใบ ไปรุ้นรางวัลเงินล้านได้ครับ นี่เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำและจะทำให้เกิดขึ้นใน100 วันครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องชาวอุบลราชธานีและเศรษฐกิจของพี่น้องทั่วประเทศให้หมุนเวียนให้มีเงินเยอะขึ้นครับ ดังนั้น เลือกพรรคก้าวไกลเราบอกแล้วครับการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต ดังนั้น เลือกพรรคก้าวไกลครับ เอาความกลัวไว้ข้างหลัง เอาความหวังให้ไว้ข้างหน้าเลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลายครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะฝากไว้ก็คือ วันนี้มีคนมาเยอะนะครับหลายเวทีที่เราไปแล้วมีคนเยอะทั้งนนทบุรี สมุทรปราการเมื่อวานนี้นะครับก็อยากจะฝากให้พวกเราดูแลกันละกัน ให้พวกเราช่วยดูแลผู้สูงอายุนะครับมีเก้าอี้นั่งอยู่ด้านข้างเวทีดูแลกันละกันครับ และขอให้ตั้งใจฟัง ผู้ปราศัยคนอื่นๆที่ต่อจากผมจะมีเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พี่น้องฟังก่อนที่เราจะพบกับพี่เจี๊ยบอมรัตน์และคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องกาก้าวไกลประเทศไทย ขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ตั๊กนะครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้อาจารย์ตั๊กเรือนไกลก้องนะครับ